สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเข้าสู่ช่องสาวภูพานพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวภูพานนะคะ พี่น้องคะในคลิปนี้เนาะค่ะ สาวภูพานก็ได้มาเลยเด้อค่ะเลข FC ใจดีนะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขเด่นบนล่างเนาะค่ะ เอาค่ะก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะกะ FC ท่านใดที่สนใจอยากบูชาผ้ายันต์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะก็สแกนลาย คิว อาร์ Code สาวภูพานเข้ามาได้เลยเนาะค่ะ เอาไปหนุนดวงเสริมโชคลาภค้าขายการงานธุรกิจเนาะค่ะพี่น้องคะหรือว่า FC ท่านใดอยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะก็สแกนลาย คิว อาร์ Code สาวภูพานนะคะ ทักแชทเข้ามาเนาะค่ะ เอาเพื่อให้พี่น้อง FC ของเฮานะคะ ถ้าอยากแบ่งปันกับสาวภูพานกับยินดีนะคะ พี่น้องคะยินดีเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ ให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะคะ เอาพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานกะได้แนวทางจาก FC ใจดีเนาะค่ะ สาวภูพานขอเรียกแทนนามเพิ่นว่า FC ใจดีเนาะค่ะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นนะคะ สาวภูพานกะขอขอบพระคุณ FC ใจดีเนาะค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ มาให้สาวภูพานได้เอามาฝากพี่น้องทางช่องของสาวภูพานนะคะกะขอบพระคุณเพิ่นมากๆเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ เพิ่นกะได้งวดใหม่มาเลยเด้อค่ะ เพิ่นกะแบ่งปันมาแล้วนะคะ ในงวดในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องคะเอาเฮาไปเบิ่งงวดเก่ากันก่อนนะคะกับเป็นเลข FC ใจดีเนาะค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางเลขเด่นมาให้สาวภูพานนะคะ ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ เพิ่นให้เด่นมาเจ็ดกับหกเนาะค่ะกับผลปรากฏว่าเลขเด่นของเพิ่นไปเข้าตรงกับรัฐบาลไทยนะคะเจ็ดทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะพี่น้องคะส่วนสาวภูพานเอามาจับคู่นะคะ จับชนล็อกเนาะค่ะกะบ่เข้านะคะหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่มักวิ่งมักรูดนะคะ อย่าพลาดนะคะพี่น้องคะสถิติของเพิ่นนะคะยี่สิบสามงวดหลุดงวดหนึ่งนะคะ ส่วนงวดวันที่หนึ่ง วันที่สิบหกมีนาคมเนาะค่ะ เพิ่นก็แบ่งปันมาให้สาวภูพานนะคะ เอามาลงคลิปแบ่งปันพี่น้องทางช่องของเฮาเป็นงวดแรกนะคะกับผลปรากฏว่าเลขเด่นของเพิ่นเข้าที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ มักเลขวิ่งนะคะ ชอบเลขวิ่งก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ ของ เอฟ ซี ใจดีนะคะ ในงวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่นะคะ ว่า เพิ่นให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ เพิ่นฝากมาว่าจั่งสั้นนะคะ พี่น้องคะ กะทุก เลขคำนวณไม่ว่าจะเป็นเลขความฝันเนาะค่ะกะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ พี่น้องคะ มีเข่ามีหลุดนะคะ เอาพี่น้องคะ ไปเบิ่งในงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันนะคะว่าเลขวิ่งเลขเด่นของ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นได้มาโตใดนะคะ เอาพี่น้องคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เลขวิ่งเลขเด่นบนล่างของ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะ เพิ่นให้มานะคะ เด่นแปดกับสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ มักวิ่งมักลูดเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะพี่น้องคะ ส่วน สาวภูพานเอาไปจับชนล็อกเนาะค่ะในงวดนี้นะคะ จะเด่นนะคะ คือชนกันที่ สี่ล็อกเลยนะคะ พี่น้องคะในงวดนี้นะคะ สาวภูพานเอาไปเทียบนะคะ ก็คือแปดเก้ากับสี่เจ็ดเนาะค่ะ จะชนกันที่สี่ล็อกนะคะ เลขเด่นวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นเลขกำลังวันวันเสาร์นะคะ ส่วน ชนกันที่สามล็อกนะคะ สาวภูพานก็เอามา เป็นตัวรองเนาะค่ะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณานะคะก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม สี่สี่นะคะ พี่น้องคะ ถ้าสี่นะคะรองก็มีอยู่หลักเดียวก็คือสี่สี่นะคะ ถ้าเป็นแปดเนาะค่ะ ก็จะเป็นแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามนะคะ ชนกันที่สามล็อก ส่วนตัวเด่นนะคะแปด จะชนกันสี่ล็อกก็คือแปดเก้าเลยนะคะ พี่น้องคะ สี่ ก็คือสี่เจ็ดหางเดียวนะคะ ชนสี่ล็อกนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องมักชอบก็จังเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบกะ พี่น้องกะเบิ่งแต่เลขวิ่งเลขเด่นของ เอฟ ซี ใจดีนะคะ อันนี้สาวภูพานกะ เอามาจับคู่ชนล็อก เลขกำลังวันเนาะค่ะ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบกะผ่านเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะ ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ มักชอบหรือว่า ตรงอกตรงใจพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปวิเคราะห์นะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับ แนวทางที่พี่น้องมีอยู่เนาะค่ะ หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับสำนักอื่นนะคะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะกับเป็นเลข เอฟ ซี ใจดีนะคะ เลขเด่นบนล่างของเพิ่นนะคะ เดินดี ยี่สิบสาม งวดหลุดงวดหนึ่งนะคะ ส่วนงวดวันที่ สิบหก มีนาที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้แบ่งปันสาวภูพานนะคะ ให้เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ กะ เด่นมาที่ เจ็ด กับ หก เนาะค่ะกับผลปรากฏว่า เลขเด่นของเพิ่นเข้าที่ เจ็ด นะคะ พี่น้องคะ เอาสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดค่ะ เอาไปวิ่งไปรูดกันนะคะ เด่น แปด กับ สี่ เนาะค่ะ งวดนี้นะคะ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ สาวภูพานก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะคะ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะ ที่ เมตตาสาวภูพานนะคะ แบ่งปันแนวทางมาให้สาวภูพานเนาะค่ะ ได้เอามาฝากพี่น้องทางช่องของเฮานะคะ เอาไปเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ใจดีหลายๆเด้อค่ะ ก็ขอให้ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี่เนาะค่ะ ขอให้เลขเด่นของเพื่อนเข้าอีกเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะ ในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องนะคะ เอาพี่น้องในคลิปนี้เนาะก็ขอให้พี่น้อง โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะค่ะ ให้ได้มีเงินไปเที่ยวสงกรานต์เนาะค่ะ ให้ได้มีเงินไปทำบุญนะคะ เอาพี่น้องคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ